การนุ่งห่ม วัตถุประสงค์ของการนุ่งห่ม เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น พระองค์ได้ทรงแสดงการดำเนินชีวิตอันประเสริฐ ให้ชาวโลกดูว่า เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ไม่ได้ต้องการอะไรมาก ผ้าสามผืนก็พอแล้ว คือ สบง จีวร และสังฆติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันความร้อน ความหนาว ลม แดด ฝน กันเลือด เหลือบ ลิ้น ยุง แมลง มาไต่ตอม รวมทั้งกันอาย และการที่ใช้ผ้าสีเดียวกันเป็นพื้น ก็เกิดความงามแบบสงบเย็น มีความสง่าอยู่ในตัว การห่มจีวรของพระภิกษุในประเทศไทยมีอยู่สามแบบใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ห่มคลุม แบบรามัญ หรือห่มมังกร สอง ห่มบวบ สาม ห่มดอง ส่วนการนุ่งสบงเป็นแบบเดียวกัน
คุณครูครับ
ดังนี้
คุณครูครับ
หนึ่ง
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ
กะชายสบงด้านล่าง ให้อยู่ระดับกึ่งกลางหน้าแข้ง
แล้วสมมตินะครับสมมติ สมมติคุณครูเป็นเด็ก
สอง พับชายสบงแนวด้านกว้าง
สมมติว่าตอนยังเล็กวิทยุคุณพ่อก็เสียคุณครูนั่นแหละที่ทำคุณพ่อก็ยังไม่รู้
ให้พับบนขวาสองถึงสามรอบก่อน โดยความกว้างห้าถึงเจ็ดนิ้วมือ
ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะบอกไหมครับคุณครูจะบอกไหมครับ
สาม
คุณครูจะบอกไหมครับคุณครูจะบอกคุณพ่อแล้วคุณพ่อจะว่าไหมครับ
พับสลับฟันปลาจนถึงลำตัว
คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณพ่อแล้วคุณพ่อจะตีไหมครับ
อืม เด็กที่พูดความจริงนะคะ ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนหรอกจะตีลง บอกคุณพ่อไปเถอะค่ะ
สี่ คาดรัดประคตเอวใต้ราวนมประมาณสี่นิ้วมือ
ว่าหนูเป็นคนทำ และคุณพ่อจะภูมิใจมากเลย
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ
ห้า จัดขอบสบงด้านล่างให้อยู่ระหว่างกึ่งหน้าแข้ง
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ
เสมอกันเป็นปริมณฑล คือด้านหน้าและด้านหลังยาวเท่ากัน
ขอถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายคุณครูมีคุณครู คุณครูของครูไม่อยู่แล้วแจกันของคุณครูก็แตก
ไม่ย้วยหน้าย้วยหลัง
คุณครูนั่นแหละที่ทำ คุณครูของครูไม่รู้ ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะบอกไหมครับ
หก พับชายสบงด้านบนเก็บ
คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะว่าไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะตีไหมครับ
การห่มจีวรแบบห่มดอง
แจกัน แจกันสีดำอันเล็กๆเอ่อ
เป็นการห่มจีวรปิดไหล่และรัดอก
ที่อยู่บนโต๊ะคุณคร
สำหรับทำสังฆกรรมหรือกิจกรรมที่สำคัญ
ู อืม ตอนนี้ปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ
ห่มได้ทั้งภายในและภายนอกวัด
ใช่ไหมคะ
คุณครูจะบอกไหมครับคุณครูจะบอกไหมครับ
วิธีห่มดอง
คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะว่าไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะตีไหมครับ
หนึ่ง จับผ้าที่พับแล้วพร้อมห่มด้วยมือซ้าย พับไปข้างหน้า โดยให้ตะเข็บอยู่ด้านหน้า
คุณครูครับ
และให้ผ้าจีวรที่พับแล้วสูงประมาณติ่งหู
คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ
ชายด้านล่างเสมอขอบชายสบง
คุณครูครับ คุณครูครับ
สอง
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ
มือซ้ายจับที่ผ้าจีวร แล้วใช้มือขวาดึงชายผ้าออกประมาณหนึ่งช่วงแขน
คือสมมตินะครับสมมติสมมติคุณครูเป็นเด็ก สมมติว่าตอนยังเล็กคุณครูไปซนจนจานมันแตกคุณครูก็เก็บเรียบร้อย
โดยให้ด้านที่พับและตะเข็บอยู่ด้านหน้า
คุณแม่ก็ยังไม่รู้ ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะบอกไหมครับ
สาม เอาชายผ้าที่จับด้วยมือขวา
คุณครูจะบอกไหมครับคุณครูจะบอกไหมครับ
วางทาบบนบ่าซ้ายของผู้ที่ห่ม
คุณครูจะบอกคุณแม่แล้วคุณแม่จะว่าไหมครับ
แล้วเอาจีวรที่จับด้วยมือซ้ายสอดใต้รักแร้ขวา
คุณครูจะบอกไหมครับคุณครูจะบอกไหมครับคุณครูจะบอกคุณแม่แล้วคุณแม่จะตีไหมครับ
โดยโอบมาทางด้านหลัง สี่ เมื่อโอบผ้าจีวรรอบด้านหลังถึงบ่าข้างซ้ายแล้ว
ไม่ตีหรอกค่ะ คุณแม่จะไม่ตีหนูหรอก
ยกชายจีวรขึ้นทาบบนบ่าซ้าย
เพราะหนูพูดความจริงไงคะ ถ้าหนูเป็นเด็กกล้าหาญหนูกล้าพูดว่าหนูทำอะไร
เอาชายที่พับเป็นจีบไว้พาดลงบนบ่าซ้าย
ครูว่านะ ไม่ตีหรอกค่ะ
ให้ห้อยลงทั้งด้านหน้า และด้านหลังแล้วจึงรัดอก การรัดอก
คุณครูครับ
การรัดอกให้ใช้ผ้ารัดอกที่มีขนาดความยาวประมาณ
ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ
หนึ่งจุดหนึ่งหรือหนึ่งจุดสองวาของผู้ใช้
คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ
และมีความกว้างประมาณหนึ่งคืบ
และสมมตินะครับสมมติสมมติคุณครูเป็นเด็ก
เนื้อผ้ามีลักษณะเป็นผ้ายืดเล็กน้อย
สมมติว่าตอนยังเล็กแล้ววิทยุคุณพ่อก็เสียคุณครูนั่นแหละที่ทำ
เช่น
คุณพ่อก็ยังไม่รู้
ผ้ายืด
ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะบอกไหมครับคุณครูจะบอกไหมครับคุณครูจะบอกไหมครับคุณครูจะบอกคุณพ่อแล้วคุณพ่อจะว่าไหมครับ
หรือผ้าหนังไก่ เพื่อความกระชับอยู่ตัวและมีความหนาเพื่อป้องกันผ้ารัดอกจะร่น
คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณพ่อแล้วคุณพ่อจะตีไหมครับ
หนึ่งเมื่อคาดรอบอกแล้ว ให้เอาปลายผ้าด้านซ้ายทับด้านขวา
อืม เด็กที่พูดความจริงนะคะ
แล้วสอดปลายข้างซ้ายขึ้นมา
ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนหรอกจะตีลง
ปลายผ้าจะอยู่สลับข้างจากซ้ายจะไปอยู่ด้านขวา
บอกคุณพ่อไปเถอะค่ะว่าหนูเป็นคนทำ แล้วคุณพ่อจะภูมิใจมากเลย
จากด้านขวา จะไปอยู่ด้านซ้าย
คุณครูครับ
สอง
คุณครูครับ
ให้ดึงให้ตึงพอประมาณ
ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ
แล้วเอาปลายข้างซ้ายทับขวาอีกครั้ง
คุณครูครับ คุณครูครับ
แล้วสอดปลายข้างซ้ายเข้าระหว่าง
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ
ห่วงผ้าเหมือนครั้งแรก
ขอสมมติเป็นเรื่องสุดท้ายตอนคุณครูมีคุณครูคุณครูของครูไม่อยู่แล้วแจกันของคุณครูก็แตก
เมื่อเสร็จแล้วจะเป็นการผูกเงื่อนตาย
คุณครูนั่นแหละที่ทำ คุณครูของครูไม่รู้ ผมจะถามคุณครูว่าคุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกไหมครับ คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะว่าไหมครับ
สาม ให้เอาปลายผ้าผืนที่อยู่ด้านบน
คุณครูจะบอกไหมครับคุณครูจะบอกไหมครับ
พับวกกลับขึ้นมาข้างบน
คุณครูจะบอกคุณครูแล้วคุณครูจะตีไหมครับ
เพื่อทำเป็นกลีบบัวให้มีความยาวประมาณหนึ่งคืบ สี่ ให้เอาปลายผ้าที่อยู่ข้างล่าง พันพับกลีบบัว โดยพาดมาจากทางขวาแล้วเหน็บกับผ้ารัดอกข้างซ้าย ผ้ารัดอกนั้นเมื่อรัดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วจะอยู่บริเวณอกราวลิ้นปี่
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ